วันนี้เป็นวันที่สองของการเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ขอพูดตอนต้นก่อนนะ ตอนต้นจริงๆของบรรดาท่านพุทธบริษัทพึงทราบ ว่าสมาธิก็ดีฌานสมาบัติก็ตาม จะอยู่กับเราได้เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์วันนี้มีความสำคัญมากนะ ถ้าวันไหนศีลบกพร่อง วันนั้นสมาธิหรือฌานก็บกพร่องด้วย ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนให้ระมัดระวังศีลเป็นเรื่องใหญ่ ในที่ปฏิบัติจริงๆของบรรดาญาโยมทุกคนโปรดทราบ อันดับแรกเหมือนกันคือหนึ่ง กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้ทิ้งไม่ได้นะ การรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็ทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ตถาคตเองก็เป็นผู้มากในอานาปานุสติ นั่นก็หมายความมาจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก คือว่าทำจิตให้เป็นฌานได้ง่ายและประการที่สอง การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับกายสังขารระงับทุกขเวทนา ถ้าทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถทำจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ทุกขเวทนาต่างๆจะมีการคลายไม่มีเลย จะสบายมาก ต่อเมื่ออารมณ์คลายจากสมาธิจุดนั้นเข้ามาสู่สภาพปกติมันจะปวดโน่นเสียดนี่มากขึ้น แต่ความจริงมันก็ปวดตามเดิมของมัน เมื่อเวลาจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิเมื่อสมาธิเกิดขึ้นจิตก็ห่างจากประสาท จิตไม่ยอมรับรู้เรื่องของประสาทก็เหมือนกับโรคสงบ ฉะนั้นอานาปานุสติคือลมหายใจเขาออกมีความสำคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัท มีความสำคัญกับกรรมฐานทุกกอง กรรมฐานกองใหญ่จริงๆมี40กอง แต่กองต้นที่เราต้องใช้คืออานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก อีก39กองถ้าจะใช้ก็ต้องยึดอานาปานุสติเป็นพื้นฐานเหมือนกันคือต้องรู้ลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพยายามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้ทำให้มาก ใช้เวลาที่มันมีว่างพอเล็กๆน้อยๆใช้เวลานาที2 นาที 3 นาทีก็ตาม เวลาทำงานอยู่ก็ตามเวลาจะใช้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิถ้าเวลามีงาน เอาจิตเข้าไปรับทราบเฉยๆจิตจะเป็นสุข หลังจากนั้นถ้ามีบทภาวนาด้วยก็ภาวนาตามอันใช้ได้ นี่ในกิจเบื้องต้นกรรมฐานทุกกองต้องขึ้นเหมือนกันหมด ตอนนี้ไปก็จะพูดเฉพาะกองที่เราจะพึงตัด ที่แรกพูดมาแล้ว40กอง ถ้า40กองนะรู้ไว้ก็ดีแต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็น้อย ตอนนี้เอากองที่มีความจำเป็นจริงๆคือสังโยชน์ สังโยชน์มี10แต่กรรมฐานที่ต้องใช้มีหลายอย่าง อย่างอารมณ์ของพระโสดาบันก็มี3พระสกิทาคามีมี3อารมณ์พระสกิทาคามีหรือพระโสดาบันนี่ใช้อารมณ์อย่างเดียวกัน แต่ว่ามีความหยาบมีความละเอียดไม่เท่ากัน พระโสดาบันหยาบกว่าพระสกิทาคามี ถ้าถึงขั้นพระสกิทาคามีก็อารมณ์ละเอียดกว่าคือถือเท่ากันแต่หยาบละเอียดกว่ากัน ตอนนี้ก็ จะพูดถึงมรณานุสติกรรมฐาน เมื่อคืนนี้ก็พูดแล้วครั้งหนึ่งก็จะเผลอๆกันไป อันดับแรกคนที่จะเป็นพระโสดาบัน ให้ใช้มรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้กันทั้งวัน จะไม่คิดถึงการงานอื่นเลยอันนี้ไม่ใช่ เป็นเพียงมีความรู้สึกว่าเราไม่ลืมความตาย ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเพื่อนของเราเกิดมาพร้อมเราเขาตายไปแล้วก็มี คนรุ่นน้องที่เกิดที่หลังเราเขาตายไปแล้วก็มี คนรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นผู้ใหญ่ท่านตายไปแล้วก็มาก และก็เราคนเดียวหรือที่จะไม่ตายในโลกนี้เราก็ต้องตายเหมือนกัน ก็มีความเชื่อมั่นในตนเองว่าเราจะต้องตาย เมื่อก่อนที่คิดว่าเราจะตายก่อนจะตายเราก็ต้องยึดที่พึ่ง ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์อาจจะมีอีกก็ได้ ทั้งที่กำลังใจของเราปรารถนานิพพาน เราก็ยังไม่แน่ใจว่าความเข้มข้นของอารมณ์ คือบารมี ความเข้มข้นของอารมณ์ในบารมี10จะเข้มข้นพอหรือไม่พอ เราก็ต้องหาทางตัดทางความเสวยทุกขเวทนาไว้ก่อนนั่นคือตัดนรก วิธีป้องกันไม่ไปนรกก็เอาจิตเข้าไปใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เห็นว่าดีจริงก็ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ต่อไปก็มีศีลและกรรมบท10บริสุทธิ์ แต่ว่ากันถึงพิจารณาความตาย ก็ต้องดูตัวอย่างขอย้อนเรื่องเดิม ที่เขาก่อนดูมันจะพูดแล้ว แต่คราวนี้ก็ขอพูดซ้ำ การพูดซ้ำคนที่รู้เรื่องแล้วก็มีความมั่นใจยิ่งขึ้น คนที่ไม่รู้เรื่องก็จะรู้เรื่องต่อไป การนึกถึงความตายถึงขั้นพระโสดาบันก็มีเปสการีที่พระเจ้าทรงสอนเอง ในสมัยนั้นท่านเปสการีเป็นเด็กหญิงอายุ16 ปี องค์สมเด็จพระจินสีเสด็จไปเมืองอารวีเปสการีอยู่ที่นั่น ก็ทรงไปประทับในสถานที่แห่งหนึ่งในป่ามีท่อนไม้เป็นที่ประทับ ชาวบ้านเขารู้ว่าพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ต่างคนต่างก็มาหานำภัตตาหารมาถวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรง สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงรับภัตตาหารเมื่อเสวยเสร็จ ก็ทรงเทศย่อๆว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง
31 พฤษภาคม 2500 มีคำสั่งพิเศษเรื่องประชาพร้อมรัฐ
ทุกคนจงอย่าลืมความตาย ก่อนที่จะตายให้ทรงความดีเข้าไว้คือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์
มรดก จัดขึ้นในโอกาสวันคล้ายวันราชสมภพ ของสมเด็จพระเทพรัตน
หนึ่งมีรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนา
ถือเป็นวัน
คำว่าภาวนาก็คือใช้ปัญญาเข้าใจตามความจริงว่าชีวิตของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่ในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดในที่สุดแล้วก็ต้องตายเหมือนกันให้ตั้งใจตามความดี เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศย่อๆตามนี้เมื่อเทศจบแล้วก็กลับ เวลานั้นปรากฏว่าคนทั้งหมด นอกจากเปสการีคำว่าเปสการีเนี่ยแปลลูกสาวนายช่างหูกไม่ใช่ชื่อของเธอ มีเด็กหญิงเปสการีคนเดียวที่จำคำเทศของพระเจ้าได้หมด และก็สนใจปฏิบัติตาม สำหรับท่านที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับท่านลุกไปแล้ว คำเทศพระเจ้าก็หล่นหายหมดไม่มีใครจำไม่มีใครสนใจมีแต่เปสการีคนเดียวเมื่อกลับไปบ้านก็ตั้งใจคิดว่าพระพุทธเจ้าผู้มีวงพักขึ้นหน้าคล้ายๆพระจันทร์สวยมาก ท่านตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงทุกคนทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตให้คิดทำความดี คือทำความดีหนึ่งมีการให้ทานสองมีการรักษาศีลสามเจริญภาวนาเป็นต้น นี่สำหรับท่านเปสการีนี่แม่ตายมาก่อน เหลือแต่พ่อ พ่อก็มีโรงทอหูกอยู่ระหว่างไกลไปหน่อยหนึ่ง ต่อมาเวลาล่วงมาอีก3 ปี ปรากฏว่าท่านเปสการีมีอายุ19 ปี คืนวันนั้นคืนวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสี ทรงตรวจดูปณิสัยของสัตว์เวลาเช้ามืด
เร่งงานเปิดเหมืองลิกไนท์
ก็ปรากฏว่ามีภาพของเปสการีตกอยู่ในข่ายพยาน
ที่จะต้องย้ายที่ว่า อำเภอสถานที่
สมเด็จพระจิตมารก็ทรงสงสัยทรงดำริว่าเด็กหญิงคนนี้
ซึ่งจะมีการบริจาคอพยพให้เกิดความเป็น
เมื่อ3 ปีก่อนได้พบแล้วครั้งหนึ่ง
นายสุชาติวัฒนนิติกรผู้ว่าการ
วันนี้เธอกลับมาตกอยู่ในข่ายพยานแต่ความจริงคนที่ตกในข่ายพยานบรรดาญาโยมโปรดทราบ
ฝ่าย การสร้างโรงไฟฟ้า
ว่าคนนั้นจะต้องบรรลุมรรคผล
เกี่ยวข้องเนี่ยครับก็มี
ถ้าไม่มีเหตุบรรลุมรรคผลจะไม่เข้ามาสู่ข่ายพยานญาณจะไม่เห็น
สถานที่ราชการ
ท่านก็สงสัยว่าเด็กคนนี้วันนี้ตกอยู่ในข่ายพยานอีกจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ
เมื่อรวมแล้ว
ก็ทรงทราบว่าวันรุ่งขึ้น
ที่เกี่ยวข้องอยู่ประมาณ
คือตอนเช้า
ครัวเรือน
วันรุ่งขึ้นวันที่จะถึงนี่ตอนสายๆเธอจะต้องตาย
เกี่ยวกับสถานที่ราชการในการ
ก็พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอจะมีคติแน่นอนไหม
ผู้อพยพ
หรือมีคติไม่แน่นอน
สิ่งปลูกสร้างของราชการ
คำว่าคติแน่นอนก็หมายความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิกันอีก
ราชการ
มีแต่การเกิดเป็นเทวดาการเกิดเป็นพรหมการเกิด
สำหรับ
เป็นมนุษย์ก็เป็นพระอริยเจ้าต่อไปกับพระนิพพาน
ก็
ก็ทรงทราบด้วยกำลังของพุทธญาณว่ามีคติไม่แน่นอน
ไฟฟ้า
การตายของเธอคราวนี้จะไปสวรรค์ก็ได้จะไปนรกก็ได้
กระบวนการอยู่
การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมีอยู่
ของชุดนั้น
สมเด็จพระบรมครูจึงพิจารณาต่อไปว่าถ้าเราจะช่วยเธอจะช่วยได้ไหม
ใช้ได้เนี่ยนะคะมีความจำเป็น
ก็ทรงทราบว่าช่วยได้วิธีการช่วยก็ทราบด้วยอำนาจพุทธญาณ
คือในปัจจุบันนี้
ว่าถ้าไปที่ตรงนั้นเธอมาหา
ในระบบของเรา
ถามปัญหา4 ข้อเมื่อเธอตอบถูก
เราก็ใช้
ให้ยกมือขึ้นสาธุการให้สาธุสา4 ครั้ง พอครบ4 ครั้งเธอจะเป็นพระโสดาบัน
ที่
ครั้นเป็นพระโสดาบันณตอนสายเมื่อเรากลับแล้วเธอไปลงทอหก
พยากร
จะตายที่นั่น
ที่มี
เมื่อทราบตามนี้แล้วตอนเช้าองค์สมเด็จชินสีเสวยพระตาหารเสร็จ
ลิกไน
ก็ทรงบาตรจีวรไปแต่องค์เดียว
ภายในไม่เกิน
ไม่ชวนพระอื่นไป
ใช้ลิกไน
ไปถึงก็ไปนั่งที่เดิม
เชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ท่านนั่ง
เสนอให้บริเวณพื้น
บรรดาท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายทราบก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้า
ของการสร้างสถานเที่ยว
ทุกคนถวายภัตตาหาร
แขวงสุวรรณเขต
พระพุทธเจ้าก็ทรงรับเสวยภัตตาหารเสร็จ
เพื่อขยายผลทาง
ถ้าตามธรรมดา
และบริการ
ถ้าฉันภัตตาหารเสร็จ
ในภูมิภาค
ก็จะมีคนขอเอาบาตรไปก็ไปอุ้มบาตรแทน
ในเรื่องนี้
ถ้าเขาอุ้มบาตรแทนพระพุทธเจ้าก็เทศ
กระทรวงมหาดไทย
วันนั้นพระพุทธเจ้าฉันเสร็จมองไปดูไม่เห็นเปสการีมา ในมีคนจะเข้ามารับบาตรพระองค์ก็ไม่พระราชทานไม่ประทานบาตรให้ ถือบาตรไว้เอง ทรงดำริในใจว่าเรามาเพื่อบุคคลผู้ใด ถ้าคนนั้นยังไม่มาเราจะยังไม่เทศ และในขณะนั้นปรากฏเปสการีเธอก็ทราบเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จ แต่ว่ากิจที่ต้องทำมีอยู่ว่าตอนเช้าต้องนำอาหารไปให้พ่อที่โรงทอหูก ที่พระพุทธเจ้ามานั่งประทับอยู่ค่อมทางพอดีบ้านอยู่ทางนี้โรงทอหูกอยู่ทางโน้น แล้วพระเจ้ามานั่งค่อมตรงกลาง ระหว่างกลางพอดี แต่วันนั้นเมื่อตอนเย็นก็บอกปรากฏว่ามาวันวานนี้พ่อสั่งบอกว่าลูกเอ๋ย ได้สำหรับทอผ้ามันหมด พรุ่งนี้เจ้าจะมาแล้วกรอด้ายไหมพ่อด้วย <coughs> ท่านเปตกาลีทำอาหารเสร็จแล้วกรอด้ายเสร็จ ก็สายไปหน่อย จึงไปไม่ทันเขา เมื่อเสร็จแล้วเธอก็ดำริว่าเราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนแล้วไปหาพ่อก่อน ถ้าไปหาพ่อก่อนสายเกินไปพระพุทธเจ้าอาจจะกลับไปก่อนก็ได้การพบพระพุทธเจ้าเป็นการพบได้ยากเราพบมา3 ปีก่อนโน้นเวลานี้วันนี้จะพบจะพบอีกครั้งหนึ่ง
นี้เพื่อให้เกิดการ
ถ้าไปหาพระพุทธเจ้าก่อนไปหาพ่อสายเกินไปพ่ออาจจะด่าอาจจะตีก็ได้
ก็เห็นว่า
เธอก็ตัดสินใจถือว่าการพบพระพุทธเจ้าเป็นของยาก
เพราะประเทศ
ก็ตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนพ่อจะด่าจะตีก็ตามใจไม่ว่าอะไรยอมถูกลงโทษ
ประธานสภาอุตสาหกรรม
ฉะนั้นเมื่อกรอได้เสร็จตัดสินใจแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
ระหว่าง
ขณะที่เข้าไปเฝ้าคนเขานั่งล้อมอยู่มากเธอก็นั่งอยู่ไกล
ของประเทศไทยซึ่งมี
สมเด็จพระจอมไตรทรงเห็นเข้าก็มองหน้าเธอ
2-3 ปีแล้ว
เมื่อสายตาจะชนกันเข้าก็เรียกอะไรประสบสบตาเลย
ที่ท่านนายกชาติชาย
สายตาชนกันเข้าเธอก็ทราบว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เข้ามาใกล้
สูงเช่นพวก
ก็ขอหลีกทางเข้ามาใกล้เมื่อเข้ามาใกล้ๆตรงหน้าข้างหน้าพระพุทธเจ้าแล้ว
จาก
สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง
เคยสนใจ
เธอมาจากไหน
ธุรกิจในประเทศไทยเท่านั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ได้
ปริชาติจำได้หมดไหม
เป็น
หรือจำหมดไปแล้ว
ประเทศไทย ไปในระยะ
ถามว่าพระกินิเธอมาจากไหน
ทางด้านเศรษฐกิจ
เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
ลาวเขมร
พระพุทธเจ้าถามว่าแล้วเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
กันและ
พระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบเจ้าค่ะ
กลางของ
พระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเจ้าค่ะ
อินเดียของท่าน
ฟันหน้าฟันออกเก็บเป็นหวักลุกนะ
ความสนใจ
ก็รวมความว่าคล้ายๆกับเธอลวนพระพุทธเจ้าบรรดาผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งที่นั่งที่นั่นก็ต่างคนส่งเสียงเอะอะโวยวาย
อินเดียหลายท่าน
ด่าว่าอีหญิงจังไรเป็นเด็กเล็กนิดเดียวล้อเลียนพระพุทธเจ้าที่เป็นที่เคารพนับถือของปวงชน
เสริมอุตสาหกรรม
แต่ว่าสมเด็จพระทศพลทรงยกมือขึ้นห้ามบอกว่าช้าก่อนอย่าเพิ่งตำหนิกัน
เขาก็ เขาก็ สนใจ
สั่งไต่สวนเขาก่อน
อยากทำแต่ที่เขาพูดจริงๆแล้วเขา
แล้วสมเด็จพระจินวรนี้ย้อนถามว่าภกินิดูก่อนน้องหญิง
เป็น เรื่องสนใจใน เรื่องทำยางผ้าใบรถยนต์
ที่ตถาคตถามเธอว่าเธอตอบถามเธอว่ามาจากไหนเธอตอบไม่ทราบในหมายความยังไง
อุตสาหกรรมเค ไทนะครับ มาลี ไฮไดรสองตัวนี้การ
เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้าน <coughs> สมเด็จพระชิตมารย่อมทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้ว
พวกโซดาแอช พวกหลอดแก้ว หลอดทอง เยี่ยมได้
แต่การที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถามก็หมายความก่อนจะเกิดมาจากไหนหม่อมฉัน
เขาเป็น ทำ โดย ทั่วไป เจาะโลหะ
ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
สี่เครื่องเขียนภาพ
ไม่ทราบว่ามาจากสวรรค์หรือมาจากนรกมาจากเปรตอสุรกายหม่อมฉันไม่ทราบ
ยางทองแจกเรือ การ หาซื้อ อุปกรณ์และชิ้นส่วน
ตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงให้ทุกการสาธุถูกแล้วถูกแล้วดีแล้วถูกแล้ว
ในประเทศไทย
จากการที่รัฐบาลมีนโยบายเปิดตลาดการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านโดยเปิดจุดผ่านแดนเพื่อ
เป็นการให้สาธุการครั้งแรก ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ย้อนถามข้อที่สองว่าข้อที่สองที่ตถาคตถามว่าเธอจะไปไหน
ภาคตะวันออกเฉียง และภาคใต้ ย่อมส่งผลกระทบทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวการค้าของไทย
เธอตอบว่าไม่ทราบในหมายความว่ายังไง
ยังคงเป็นขาขึ้นไปต่อไปอย่างแน่นอน
เธอก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระเจ้าค่ะ
นายปองพลปฏิเดชาผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมการค้าและบรรเทา ในฐานะผู้ประชาผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
การที่หม่อมฉันจะไปโรงทอหูก
เปิดชายแดน
พระองค์ก็ทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณแล้ว
ไทยกับประเทศเพื่อน
แต่ว่าคำถามขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่ถามว่าเธอจะไปไหนนั่นหมายความตายแล้วจะไปไหนหม่อมฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วก็
ว่าจะไปสวรรค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปนรกเป็นเปรตอสุรกายหม่อมฉันไม่ทราบ
มีสองจุดคือหนอง
พระพุทธเจ้าให้สาธุการมาถูกแล้วยกมือสาธุอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
ที่จังหวัดนครพนม
ต่อมาพระองค์ก็ถามว่าที่ตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบหมายความว่ายังไง
การ
เธอก็ตอบว่าการที่ตอบว่าทราบก็หมายความทราบว่าชาตินี้ต้องตายกันแน่
ดำเนินการ
เพราะคำสอนพระองค์ที่สอนไว้ในการก่อนมา3 ปีที่ผ่านมา
วิวาทเพื่อจะ
ทรงสอนไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงให้ทุกคนอย่าประมาทในชีวิตคิดถึงความตายไว้เสมออันนี้หม่อมฉันคิด
จะดำเนินการ
แต่ก็คิดถึงตามความเป็นจริงว่าแม่เกิดมาก่อนแม่ตายไปแล้วเวลานี้ก็เหลือหม่อมฉันอาจจะตายก็ได้
จากโคตาบารูใน
พระพุทธเจ้าก็ให้สาธุการอีกครั้งหนึ่ง
สินค้าที่ขน
ต่อไปพระเจ้าย้อนถามข้อที่สี่ที่ตถาคตถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบแต่หมายความยังไง
จะขยายตัวเพิ่ม
เธอก็ตอบว่าการที่ตอบว่าไม่ทราบคำว่าทราบก็ทราบแค่ตาย
เข้า
ว่าชาตินี้เกิดยังไงไงก็ต้องตาย ที่ตอบในข้อสี่ว่าไม่ทราบก็เพราะไม่ทราบว่าจะตายเวลาไหน
หลังจาก
จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าปีหน้าปีโน้นก็ไม่ทราบจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เขาก็มา
พระพุทธเจ้าก็ให้สาธุการอีกวาระหนึ่งเป็นครั้งที่สี่
หรือเขมร
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเปสกาลีบรรลุพระโสดาปัตติผล
ขนสินค้าเข้าออก
นี่ความจริงการตัดสังโยชน์บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาตัดกันตัวเดียวตัวแรก ที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ สำหรับพระโสดาบันตัดง่ายๆสั้นๆที่นึกถึงนึกว่าชีวิตเราต้องตาย
นะครับส่วน
ฉะนั้นท่านเปสกาลีไม่มีความมั่นใจมีจิตเป็นฌานในมรณานุสติกรรมฐานจึงเป็นพระโสดาบัน ก็ต่อไปที่ทำให้จบไปเลยนะ หลังจากนั้นมาเมื่อเปสกาลีบรรลุพระโสดาบันแล้วพระองค์สมเด็จพระที่แก้วทิพย์แก้วก็จบเทศ
เป็นคนไทย
เมื่อเทศจบก็ปรากฏที่คนที่รับฟังทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน
พูดภาษาไทยเขียนเลขไทย อ่านหนังสือไทย แล้วอย่าลืมใช้ของไทยด้วยนะคะ
เมื่อสมเด็จพระกวันเสด็จกลับทุกคนก็กลับบ้าน <coughs> ท่านเปสกาลีก็ไปโรงทอหูก
ต่อไปสรุปข่าวต่างประเทศ
พอไปถึงนั่นปรากฏว่าท่านพ่อรอลูกสาวสายเกินไปหิวก็หิวสายก็สายเหนื่อยก็เหนื่อย
หนังสือพิมพ์ ออกข่าว ฮ่องกงรายงานในวันนี้ว่า จีนได้เริ่มใช้เครื่องบินโดยสารของโซเวียตเพื่อผ่อนคลายปัญหาการขาดแคลนเครื่องบิน
ก็พยายามนั่งทอต่อผ้ามือจับฟืมมือหนึ่งจับกระสวยทอผ้ารอลูกสาว
ของสายการบินภายในประเทศ ซึ่งมีความต้องการเดินทางโดยเครื่องบินเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ
อาศัยที่ลูกสาวไปสายเกินไปหิวมากเพลียก็เลยหลับ
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ อ้างสำนักข่าวฮ่องกงไชน่า
มือซ้ายจับฟืมมือขวาถือกระสวยพร้อมที่จะพุ่งแต่ไม่ได้พุ่งตั้งท่าไปนั้นหลับคาฟืม
ว่า เมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลจีนได้ซื้อเครื่องบินโดยสารจากโซเวียต เพียง 4ลำและได้เริ่มนำเครื่องบินดังกล่าวออก
เมื่อลูกสาวเดินเข้าไปไม่ทันสังเกตว่าพ่อหลับ
ขณะนี้ มีเที่ยวบินระหว่างเมือง เฉิงดู
เดินเข้าไปตัวไปกระทบฟืนเขาฟืมเขาหน่อยเดียวฟืมไหวพ่อตื่น
ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้และเมืองโตเกียว ที่ทางออกของเมืองไทนานซึ่งอยู่ทางภาคใต้
ให้ใจเดิมที่ตั้งไว้อย่าพุ่งกระสวยก็พุ่งกระสวยโดยแรง ไอ้กระสวยก็ไปถูกอกลูกสาวแล้วกระทบฟืนมาฟืมก็กระทบอีกลูกอีกครั้งหนึ่ง
บริการขนส่งทางอากาศระหว่างสองเมืองนี้เริ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ลูกสาวล้มจนถึงกับความตาย
โดยในขั้นต้นมีเพียงหนึ่งเที่ยวบินต่อ
ก็รวมความมาข้าวที่นำไปให้พ่อก็เลยไม่ได้กินมีความเศร้าโศกเสียใจเพราะลูกสาว
สัปดาห์ แต่ขณะนี้ความต้องการของผู้โดยสาร มีเพิ่มขึ้นจนต้องเพิ่มเที่ยวบินเป็น3เที่ยว
เมื่อเปสกาลีท่านตายไปแล้วองค์สมเด็จพระพุทธแก้วทรงตรัสว่าท่านไปอยู่ชั้นดุสิต
เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นกล่าวที่กรุงโตเกียวว่า
เป็นนางฟ้าที่ชั้นดุสิต
นายกรัฐมนตรีอิตาลีนายฟูซานเดมิกา
แต่สำหรับท่านพ่อเมื่อลูกสาวตายมีความเสียใจ
เดินทางถึงกรุงโตเกียวในวันนี้เพื่อการเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเป็นเวลา 5 วัน
เมื่อทำชาปนกิจเผาศพลูกสาวแล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทีปแก้วคือพระพุทธเจ้า
ในวันพรุ่งนี้นายเดมิกาจะพบกับ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายโนโบรุทาเคชิตะ
ประดานเรื่องการเศร้าโศกที่ลูกสาวที่ตายพระเจ้าทรงว่าพรามณะดูก่อนพราหมณ์
เพื่อการเจรจาซึ่งคาดว่าจะมีจุดเน้นอยู่ที่การประชุมครั้งแรก
ความเศร้าโศกเสียใจของท่านเพราะเมียตายลูกตายลักษณะอย่างนี้
ของประเทศของต่างประเทศ ซึ่งจะมีขึ้นที่กรุงปารีสในเดือนมิถุนายนเตรียมปัญหาขัดแย้งระดับภูมิภาค
เป็นมาแล้วทุกชาติในอดีต
ในตะวันออกกลางและเอเชีย
แต่ว่าถ้าจะเก็บน้ำตาของท่านไว้น้ำตาก็จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทร
และก็คาดการด้วยว่า ผู้นำทั้งสามจะเจรจากันเกี่ยวกับการส่งเสริมการค้า
จะมีความเสียใจไปทำไมขึ้นชื่อความตายเป็นของธรรมดาของชาวโลก
การแลกเปลี่ยนทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวัฒนธรรมระหว่างญี่ปุ่นและอิตาลี
คนทุกคนมีฐานะเช่นใดก็ตามเกิดมาแล้วก็ต้องตายเหมือนกัน
ประเทศอุตสาหกรรม 6ประเทศที่จะเข้าร่วมในการประชุมสุดยอดที่กรุงปารีสประกอบไปด้วยอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นสหรัฐ
จะไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงความตายได้ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนี้ท่านพราหมณ์ก็คลายค
และเยอรมนี ชาวอังกฤษ 63% มีความเห็นว่า
วามโศก
สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือที่เรียกย่อๆว่าองค์การนาโต้
แล้วขอบวชในพุทธศาสนาบวชไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์
มีความสำคัญต่อความมั่นคง
ที่เล่าเรื่องนี้มายาวเกือบจะหมดเวลา
ทั้งนี้เป็นผลการสำรวจประชามติที่มีผู้ลงออกเสียงแค่วันนี้
เพราะว่าต้องการให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าที่เจริญพระกรรมฐาน
การสำรวจมติดังกล่าวกระทำโดยนิตยสารเดอะซันเดย์ เทเลกราฟ
ให้มีความเข้าใจถึงความตาย
พบว่า 56% ของชาวอังกฤษที่ตอบคำถามได้แสดง
เพราะเป็นสังโยชน์ข้อแรกที่เราจะเป็นพระโสดาบัน
ความคิดเห็นว่า องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ยังคงมีความสำคัญและจำเป็น
ความจริงกับสังโยชน์มี10 อย่างเขาตัดตัวเดียวที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ
ต่อความมั่นคงอยู่ต่อไป แม้หลังจากที่ทหารโซเวียตจะได้ถอนตัวออกจากยุโรปตะวันออกไปแล้ว
สักกายทิฏฐิถ้าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี
ผู้ตอบคำถาม3 ใน 4 คนยังกล่าวถึงว่าสหภาพโซเวียต
ใช้กำลังปัญญาไม่สูง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย
ไม่เป็นภัยคุกคามทางทหาร การสำรวจประชามติครั้งนี้มีขึ้นก่อนหน้า
ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อเป็นพระอนาคามี
การฉลองครบรอบ 40 ปีขององค์การนาโต้ซึ่งกำหนดจำนวนผู้อยู่ในองค์การนี้
ก็ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายเต็มด้วยของสกปรกโสโครกมันคนละขั้นกัน
อย่างไรก็ตามมีชาวอังกฤษเพียงร้อยละ 36 เท่านั้น
ถ้าปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์
ที่ทราบกันว่า คำว่านาโต้ ย่อมาจากคำเต็มว่าอย่างไร
ก็พิจารณาตามความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
นายกรัฐมนตรีกรีซนายอันดิสปาปันเดอูได้เตือนสหรัฐเมื่อวานนี้ว่า
ความรู้สึกไม่เท่ากันฉะนั้นวันนี้ก็ขอย้ำแค่อารมณ์พระโสดาบัน
ผู้นำธนาคารชาวกรีกนายจอร์จ คอสโตทัส
ข้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพยายามใคร่ครวญถึงความตายเข้าไว้
ขออภัยค่ะนายจอร์จ คอสโคทัสไม่ถูกส่งตัวกลับคืนสู่กรีซในเร็ววัน
แต่การนึกถึงความตายไม่ใช่ทำใจเหี่ยวมือเท้า
ความสัมพันธ์ระหว่างกรีซและสหรัฐจะเลวลง ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรุงเอเธนส์ว่านายปาปันเดอู
ทำเคลื่อนไหวไม่ไหวนี่ไม่ถูก ต้องมีอารมณ์เป็นปกติแต่มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าไม่มีใครสามารถทรงชีวิตอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยต้องตายในสุดแน่นอน
เผยเรื่องนี้ระหว่างการหาเสียงต่อหน้าประชาชน ราว 1,000 คน ซึ่งบุคคลที่เขาหมายถึงนี้ได้แก่ อดีตประธานธนาคารครีเต้
แต่ก่อนจะตายเราจะต้องยับยั้งอบายภูมิเขาไว้
ซึ่งถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินออกจากประเทศ ถึง
ขึ้นชื่อว่าคนทุกคนที่เกิดมาแล้วไม่ทำบาปไม่มี
210 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะนี้นายคอสโคตัสถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำบริสตันขณะรอฟังผลของการ
แต่จะเป็นบาปที่เราทำชาตินี้ก็ดีบาปทำชาติก่อนก็ดีเราไม่ยอมรับผลต่อไป
ขอให้ส่งตัวกลับคืนสู่กรีซ เขาได้ยืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวนั้นได้ตกไปอยู่
คือไม่ยอมลงอบายภูมิไม่ยอมเป็นสัตว์นรกไม่ยอมเป็นเปรตไม่ยอมเป็นสุรกายไม่ยอมเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ในกระเป๋าของนายกรัฐมนตรี และพรรคสังคมนิยม แพนเฮเลนิกซึ่งเป็นที่รู้จักแล้ว
เราจะมีที่มาอย่างต่ำก็คือมนุษย์
นายปาปันเดอูกล่าวเรียกร้องในเรื่องนี้ระหว่างการหาเสียงที่เมืองดารอสในกรีซภาคกลางซึ่งเป็นการหาเสียงครั้งแรกสำหรับการเลือกตั้ง
อย่างสูงขึ้นไปก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหม นอกจากนั้นจุดที่เรานิยมจริงๆก็คือพระนิพพาน
สู่รัฐสภายุโรป
เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็หาทางป้องกันอบายภูมิคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระ
ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายน
วันนี้เวลา
ธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ
จากลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและประเทศไทยตอนบน
แต่ว่าข้อที่สองนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนก็มีอยู่แล้วทุกคน
ตั้งแต่ 13 นาฬิกา 8 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
และต่อไปก็พยายามชำระศีล
ตอนบ่ายและค่ำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะชำระกำหนด 10
ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
เพราะกำหนด 10นี้ถ้าสามารถทรงตัวได้จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นพระโสดาบันก็
โดยมาก ภาค กลางอากาศร้อนภาคตอนบนของภาคกับมีฝน
เป็นสกิทาคามีก็ได้
ฟ้าคะนองบางแห่ง ภาคตะวันออกรวมถึงชายฝั่งทะเลอากาศ
จะเป็นพระอนาคามีก็เป็นไม่ยากจะเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไม่ยากเพราะมีการปฏิบัติทั้งกายวาจาใจ
ภาคกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่ง ลมฝ่ายใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่น
กรรมบท 10 ทุกคนก็มีกันอยู่แล้วคนหลายหลายข้อ
เล็กน้อย ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งส่วนมากตามร้อยละของภาค
จะบกพร่องบางบางสิกขาบทบางข้อเท่านั้น
เหนือจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาเป็นลมฝ่ายใต้
นี่ก็ขอย้ำกรรมบท10 มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งทางกาย
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปเป็นลมฝ่ายตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หมวดที่หนึ่งทางกายมีสาม
ทะเลคลื่นมีคลื่นเล็กน้อย
คือหนึ่ง
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนหนัก
ห้ามไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม
ลมฝ่ายตะวันตกความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคลื่น
สำหรับวาจามีสี่คือไม่พูดปด
เล็กน้อย กรุงเทพมหานครมีเมฆบางส่วนคาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดที่กรุงเทพมหานครเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 21 องศา
ไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาหยาบ
ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา
ไม่ใช้วาจาเหลวเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์
6:10 น. ตกเวลา 6:30 น.
สำหรับทางใจก็มีสาม
ต่างๆเช่น
คือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรม
ภาคเหนืออำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ 3 3.3 ภาคตะวันออกจาก
แล้วก็ไม่จองล้างจองผลาญใครความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่พิฆาตไม่อาฆาตเขา
คร 38 ภาคตะวันออกอำเภอราชประเทศปราจีนบุรี
และข้อสุดท้ายของทางใจมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคำสอน
3.5ภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร 3.8 น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 6:11 น.สูงกว่าระดับในปานกลาง
ปฏิบัติตาม
และ 16:21
ในเมื่อทุกคนเวลานี้ที่รู้สึกว่าจะพร่องอยู่นิดเดียวคือกำหนด 10
กรมเศรษฐกิจการพาณิชย์แจ้งราคาสินค้าเกษตรระบาดของแต่ละจังหวัดและตลาดกลาง
ถ้าปรับปรุงกำหนด 10ให้ทรงตัวได้ก็ถือว่าทุกท่าน
ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนี้เป็นดังนี้
ตัดอบายภูมิได้
ถั่วเหลืองราคาต่อ100 กิโลกรัมสุโขทัย 800 สุพรรณ
ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆในชาติก่อนมีมากเท่าไรก็ตาม
930 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 2.5 เชียงใหม่ 980ถึง 970 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 1ถั่วลิสงราคาต่อ 100 กิโลกรัมนครสวรรค์
หรือในชาตินี้ทำบาปมาแล้วเท่าไรก็ตามบาปทั้งหมดไม่สามารถจะนำท่านลงอบายภูมิไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวทุกชาติต่อไปข้างหน้าจนกว่าจะเข้านิพพาน
2,050ถึง 2,100 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 1 ถั่วลิสงไขมันชั้นหนึ่ง
ก็เป็นนั้นว่าเวลาเหลือประมาณ 3 นาทีก็ขอย้ำให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน
ราคาต่อ 100 กิโลกรัม 800ถึง 850 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
ว่าการเจริญกรรมฐานท่านที่มาใหม่ก็มี
ร้อยละ 3.1 กรุงเทพ 1,030 ถึง 1,050 บาท
อย่าลืมว่าขึ้นต้นในอานาปานุสติกรรมฐานที่เดินเข้ามาถึงใหม่นะ
เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 3.9 ข้าวโพดราคาต่อ100กิโลกรัม
ขึ้นต้นก็โดยการรู้ลมหายใจเข้าออก
อยุธยา 353 ถึง 342 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 2 สระบุรี 340 ถึง
แล้วก็ใช้คำภาวนาควบสำหรับท่านที่ไม่เคยปฏิบัติเลยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
350 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ5 กรุงเทพ
เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกว่าโธก่อนที่จะภาวนา
333 ถึง 356 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 4.4 น้ำมันสำปะหลังราคาต่อ100 กิโลกรัม
ก็ให้ใคร่ครวญสังโยชน์ 3กันก่อน
ชลบุรี60ถึง 66 บาทลดลงจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ
อันดับแรกคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี
5.9 ปราจีนบุรี60 ถึง 64 บาทลดลงจากสัปดาห์ก่อน
ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรายอมรับนับถือว่าเราจะต้องตาย
ร้อยละ 3ไข่เป็ดขนาดกลางราคาต่อ ร้อยฟอง สุพรรณบุรี 150 ถึง155 บาท
แต่เราจะตายเมื่อไรก็ไม่ทราบอย่างที่เปตการีเช่นเดียวกัน
เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 3.4 กรุงเทพ161 ถึง167 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
แต่การที่สอนก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องทรงความดีไว้
ร้อยละ 3.1 ต่อไปก็ทบทวนหัวข้อข่าวที่เสนอไปแล้วในท้ายที่สุดครั้งจากต่อตัวนี้
ถ้าหากว่าบังเอิญยังจะมีความเกิดเพียงใดในชาติหน้า
รองนายกรัฐมนตรีตรวจชี้โครงการสสชที่จังหวัดขอนแก่นและเยี่ยมราษฎรและ
เราไม่ต้องการเป็นคนจนเราจะมีการให้ทานเป็นปกติตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้
นำปัญหาการจ้างแรงงานในโครงการสสชไปเสนอนายก
การให้ทานนี้ไม่ใช่ทุ่มเทนะ
เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป
ควรให้ได้เพียงใดก็ให้แต่ยังไม่สามารถจะให้ได้ก็ยับยั้งไว้ก่อนแต่ใจจิตคิดจะให้มีอยู่
บริษัทประกันชีวิตมีเงินสำรองประมาณ 20,000 ล้านบาท และได้วางหลักทรัพย์ประกันเงินสำรองประกันชีวิตให้กับนายทะเบียนประมาณ 4,000 ล้านบาท
การให้ทานเป็นปัจจัยตัดความยากจนในชาติหน้าถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิพสมบัติมาก
สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมและสมาคมธนาคารไทย จะส่งคณะผู้แทนไปเยือนเวียดนามในเดือนพฤษภาคมเพื่อหารือการเพิ่มทุนการค้าและขยายการลงทุนร่วมกันเพื่อสนองนโยบายการเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้า
ถ้าเป็นคนก็มีสมบัติมาก ต่อไปเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ศีลเป็นกำลังให้เป็นคนที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามเป็นต้น
จังหวัดมุกดาหารเสนอให้ประโยชน์พื้นที่แก่งกระเบาจึงอำเภอหว้านใหญ่เป็นที่ตั้งสะพานเชื่อมโยงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อผลทางการค้าและการท่องเที่ยว
และก็ทรัพย์สินทั้งหลายจะไม่สลายตัวจากกำลังของศีล และประการที่สองศีลเป็นกำแพงป้องกันอบายภูมิ
ตั้งแต่เย็นวันนี้ไปเย็นพรุ่งนี้ภาคต่างๆยังคงมี ฝนฟ้าคะนองเป็นหนึ่งแห่ง
ถ้าเรามีศีลมั่นคงและกำหนดสิบมั่นคงอย่างนี้ขอยืนยันว่ากำลังของศีลก็ดีกำลังกำหนดสิบก็ดี
เนื่องจากลมฝ่ายใต้พัดพัดกินอ่าวไทยและประเทศไทยตอนบน การปฏิบัติที่สำเร็จมรรคผลในขณะนี้นอกจากจะต้องตั้งใจพยายามทำตัวทำงานให้มีระเบียบ
จะสามารถปิดอบายภูมิได้ที่เราไม่ต้องลงไป หลังจากนั้นก็เราก็ทิศตั้งใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นของไม่ดีมีความทุกข์
มีความสามารถและเป็นจู่โจมขยันแล้ว ยังจะต้องพยายามตั้งจิตตั้งใจให้ถูกด้วย
เป็นเทวดาและพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าไม่นานเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นทุกข์ใหม่
การตั้งใจถูกนั้น คือทำจิตใจให้สงบหนักแน่นไม่วู่วาม ไม่ปล่อยให้อคติต่างๆเข้าครอบงำได้โดยง่าย
เราต้องการจริงๆคือไปนิพพาน
เราเป็นระดับของสมาธิและ ตัว จบข่าว
ตัดสินใจตามนี้แล้วต่อไปก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน
สาม ที่รายละเอียดเรื่อง
เริ่มภาวนาตามอัธยาศัยของท่านก็จะหมดเวลา20 นาที ต่อนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน